จิรัฏฐ์จ้ำอ้าวผวาหมายจับ ปรีขึ้นสน.รับทราบข้อกล่าวหา คดีปลอมสดสี่สิบสาม หลังถูกหมายเรียกสองครั้ง ด้านโซเชียลซัดโหนจุนโนตอุดม หลายคอมเมนต์ขยี้แรง ลั่นถ้าพี่โน้ตเพิ่มมุกลักแกง ยอมซื้อบัตรดูทันที จากกรณีที่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ส่งนายทหารพระธรรมนูญ เข้าแจ้งความพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่น เรื่องที่นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกล ปลอมแปลงหรือใช้เอกสารราชการปลอม ปมโชว์ใบสดสี่สิบสาม โดยพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่นได้มีการออกหมายเรียกให้นายจิรัฏฐ์เข้ารายงานตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหามาแล้วสองครั้ง โดยครั้งแรกค่ะ นายจิรัฏฐ์ได้มีการส่งทนายความมาแจ้งขอเลื่อนเข้ารายงานตัว โดยเหตุผลว่าติดภารกิจสำคัญ ก่อนที่ทางพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่น ได้มีการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง คือในวันนี้ แปด พฤษภาคม ซึ่งก็อยู่ท่ามกลางการจับตาแล้วก็ลุ้นกันนะคะว่านายจิรัฏฐ์จะมาหรือไม่ เพราะถ้าหากไม่มาตามหมายเรียกครั้งที่สอง ก็นั่นหมายความว่ารอบต่อไปคือตำรวจจะมีการออกหมายจับนั่นเอง แต่ปรากฏว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีที่สน.ประชาชื่น นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกล งานนี้ก็รีบนะคะ ปรีมาพร้อมกับทนายความ เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาปลอมแปลงหรือว่าใช้เอกสารทางราชการปลอม กรณีเกิดข้อสงสัยการได้มาซึ่งใบผ่านการเกณฑ์ทหาร หรือว่าใบสดสี่สิบสาม หลังจากที่พนักงานสอบสวนมีการออกหมายเรียกไปนายจิรัฏฐ์ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปรับทราบข้อกล่าวหา ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่มารอทำข่าว บางช่วงค่ะ ผู้สื่อข่าวมีการสอบถามว่า วันนี้เตรียมเอกสารอะไรมาให้พนักงานสอบสวนบ้าง นายจิรัฏฐ์ค่ะ ก็ปฏิเสธที่จะตอบว่ามีอะไรบ้าง แต่บอกว่ารายละเอียดขอให้เป็นไปตามสำนวนดีกว่าซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้มีการถามว่ากังวลหรือไม่ นายจิรัฏฐ์ค่ะก็บอกว่าตนไม่กังวล เพราะยืนยันว่าเอกสารที่นำมาแสดงเป็นเอกสารที่ได้รับจากหน่วยงานราชการแน่นอน ไม่ได้ปลอม เพราะเป็นเอกสารหลักฐานที่ใช้ในการยืนยันว่าตนผ่านกระบวนการในอดีตมาแล้ว ซึ่งไม่ได้มีผลทางกฎหมายอยู่แล้ว เมื่อถามถึงประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเอกสารดังกล่าวไม่มีตราประทับลายนิ้วมือนั้นนายจิรัฏฐ์ค่ะบอกว่าในส่วนนี้ขอให้เป็นการให้การทางสำนวน แต่มั่นใจว่าสามารถต่อสู้ในประเด็นนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นเอกสารถูกต้องอย่างแน่นอน เมื่อถามว่าถูกแจ้งความแบบนี้รู้สึกอย่างไร นายจิรัฏฐ์กล่าวว่าเอกสารต่างๆที่ตนนำมาแสดงยืนยันว่าตนเคยผ่านกระบวนการทางราชการในอดีตมาแล้ว มองว่าหน่วยงานราชการไม่ได้มีหน้าที่ในการตรวจสอบเอกสารราชการที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์ ไม่เช่นนั้นต้องตรวจสอบทุกคน อีกทั้งเป็นเอกสารที่หมดอายุความไปแล้วไม่มีผลทางกฎหมาย การกระทำเช่นนี้มองว่าเป็นการดิสเครดิต เมื่อถามย้ำว่าวันนี้ได้นำใบสดสี่สิบสามตัวจริงมาแสดงหรือไม่ นายจิรัฏฐ์ตอบว่าขอให้ทนายจัดการ พอถามว่าติดต่อคนที่เซ็นลายเซ็นหรือยังนายจิรัฏฐ์บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ตนในการไปตรวจสอบว่าใครเป็นคนเซ็น และไม่ใช่หน้าที่ตนในการทำเอกสารฉบับนี้ออกมา แต่มีรายงานว่าทางกองทัพไม่มีต้นขั้วใบสดสี่สิบสาม นายจิรัฏฐ์ตอบว่าเขาบอกว่าไม่มีต้นขั้วของนายนวรินทร์ทองสุวรรณ ซึ่งก็เป็นชื่อเดิมของนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนั่นเอง ตนยังไม่ได้ยินว่าไม่มีต้นขั้วของจิรัฏฐ์ส่วนประชาชนที่มีลักษณะคล้ายตนก็ต้องสอบถามทางกองทัพว่าได้ตรวจสอบทุกคนที่โพสต์ลงสื่อออนไลน์หรือไม่ว่าเป็นเอกสารจริงหรือปลอม ตนคงไม่เข้าไปก้าวก่ายหน้าที่ของทางราชการ และยืนยันว่าที่นำออกมาโชว์นั้นเป็นใบจริงอย่างแน่นอน นายจิรัฏฐ์ค่ะยังมีการกล่าวย้ำว่าผมไม่ปลอมแปลงอยู่แล้วครับ มันเป็นเอกสารตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว ไม่รู้จะปลอมแปลงขึ้นมาทำไม ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่แล้วครับและบางช่วงค่ะนายจิรัฏฐ์ก็ยังมีการบอกว่าเหตุการณ์นี้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะที่ตนนั้นไปจี้เรื่องปฏิรูปกองทัพ และก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ ยังมีกระบวนการ ไอ โอ รวมถึงกระบวนการขัดขวางการทำงานตลอดอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ค่ะพบว่าก่อนที่นายจิรัฏฐ์จะไปรับทราบข้อกล่าวหาเจ้าตัวนั้นค่ะก็เพิ่งมีการออกมาเกาะกระแสเรื่องของเดี่ยวโน้ตอุดม โดยได้มีการทวิตข่าวว่าพี่โน้ตรีบเขียนสคริปต์เดี่ยวครั้งต่อไปเลยครับ แล้วมาวัดกันว่าประชาชนคิดยังไง ถ้าบัตรขายไม่หมดพี่โน้ตก็ควรพิจารณาตัวเองครับ แต่ถ้าขายหมดอย่างไวก็น่าจะมีเงิบกันหลายคน แล้วก็มีการทิ้งท้าย แฮชแท็ก ให้ประชาชนตัดสินแต่ก็กลายเป็นว่างานนี้ค่ะมีคนเข้าไปถล่มยับโดยหลายคนค่ะก็มีการไปจี้เรื่องของจิรัฏฐ์ในทำนองก่อนจะไปโหนเกาะกระแสเรื่องของโน้ตก็ให้เคลียร์เรื่องของตัวเองที่เป็นคดีก่อนแถมโดนซัดข่าวว่าจุ้นเกาะกระแสไม่ใช่หน้าที่ของสสเช่นเฮ้ยนี่เป็นสส เอาดราม่ามาตีฟูมาปั่นแบบนี้มันใช่หน้าที่หรอถ้าว่างมากพอที่จะมาโพสต์อะไรกากๆแบบนี้เอาเวลาไปลงพื้นที่หรือเอาเรื่องของตัวเองให้เคลียร์เถอะไม่ใช่เล่นกับดราม่ารายวันเป็นสสแล้วอย่าต้องให้คนธรรมดาอย่างตนต้องสอนได้ปะว่าอะไรควรไม่ควร อีกคนบอกว่าจัดการเรื่องตัวเองยังอย่ามาดึงเปลืองภาษีประชาชน บางคนค่ะก็มีการเข้ามาแซวว่าชวนโน้ตไปอยู่พรรคด้วยสิว้ายสนใจเรื่องของชาวบ้านแต่ไม่สนใจเรื่องของตัวเองสดสี่สิบสามอย่าทำเป็นลืมสิอย่าไปงานเขานะแกงฟรีไม่มีอีกคนค่ะบอกว่าถ้าพี่โน้ตเพิ่มมุกลักแกงหนูซื้อบัตรไปดูทันทีขอให้มีเรื่องเอาพวงหรีดวนเพื่อไปกินแกงงานศพฟรีแล้วใส่ถุงกลับบ้านก่อนเจ้าภาพในเดี๋ยวหน้าด้วยนะคะอีกคนค่ะก็มีการตอกแรงว่าเมื่อไหร่พี่โน้ตจะพูดถึงสสถุงแกงเอกสารปลอมสักทีครับอีกคนค่ะก็มีการแนะว่าก่อนจะไปจุนเรื่องของคนอื่นเขาเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมคะกองทัพบอกไม่พบใบต้นขั้วสดสี่สิบสามแสดงว่ามันไม่มีตั้งแต่ต้นไหมคะโดยประเด็นไม่พบต้นขั้วใบสดสี่สิบสามนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมต้นปีที่ผ่านมาค่ะแหล่งข่าวจากกองทัพบกก็มีการเปิดเผยกรณีการตรวจสอบใบสดสี่สิบสามของนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสพรรคก้าวไกลว่าการได้มาของใบสดสี่สิบสามของชายไทยจะต้องผ่านการเกณฑ์ทหารหากจับได้ใบดำทางคณะกรรมการตรวจเลือกก็จะออกใบสดสี่สิบสามให้สำหรับกรณีของนายจิรัฏฐ์ตรวจสอบพบว่าไม่มีต้นขั้วใบสดสี่สิบสามที่ตรงกับของนายจิรัฏฐ์และในช่วงที่นายจิรัฏฐ์ถูกเรียกให้มารายงานตัวเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการใช้ชื่อเดิมว่านายนวรินทร์ทองสุวรรณแต่ในใบสดสี่สิบสามที่มีการนำมาโชว์ต่อสื่อเป็นชื่อนายจิรัฏฐ์แหล่งข่าวกองทัพบกกล่าวว่าหากมีการเปลี่ยนชื่อภายหลังต้องนำใบเปลี่ยนชื่อจากที่ว่าการอำเภอหรือว่าเขตมาแสดงต่อสัสดีเพื่อทำการเปลี่ยนชื่อให้ตั้งแต่ตอนแรกก่อนออกใบสดสี่สิบสามเนื่องจากหากลงในใบสดสี่สิบสามไปแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชื่อได้ด้านนายจิรัฏฐ์ค่ะเมื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการถูกตรวจสอบตามกฎหมายต่อไปว่าใบสดสี่สิบสามที่นำเอาออกมาโชว์นั้นเป็นของจริงหรือว่าของปลอมและก็มีการหนีการเกณฑ์ทหารจริงหรือไม่